รองศาสตราจารย์ดร.วิโรฒ ศรีสุโร ได้ศึกษาค้นคว้าและเผยแพร่ความรู้ทางวัฒนธรรมอีสานจนเป็นที่ยอมรับ และได้รับรางวัลพระสิทธิธาดาทองคำ ผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม รางวัลสถาปนิกดีเด่น เกิดวันที่ 9 มกราคม พ.ศ. 2482 สถานที่เกิด อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี ที่อยู่บ้าน ร้านดินดำ ตำบลด่านเกวียน ถนนราชสีมาโชคชัย อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ท่านเสียชีวิตเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 ผลงานแต่งตำราหรือหนังสือ 1. เบิ่งฮูปแต้มคำ 2. บันทึกอีสานผ่านเลน 3. เถียงนาอีสาน 4. สิมอีสาน 5. ธาตุอีสาน 6. การศึกษาและสำรวจลักษณะรูปแบบอาคารทางศาสนาในภาคอีสาน เฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ด 7. การศึกษาและสำรวจลักษณะรูปแบบอาคารทางศาสนาในภาคอีสาน เฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์ 8. สถาปัตยกรรมกลุ่มสายวัฒนธรรมไตลาวขอนแก่น 9. ศาสนาคารในกาฬสินธุ์ 10. หลักบ้านในภาคอีสาน ตัวอย่างหนังสือบางเล่มที่ผู้จัดทำค้นหาได้ ธาตุอีสาน บันทึกอีสานผ่านเลน เบิ่งฮูปแต้มคำ และหนังสือเล่มนี้ซึ่งเป็นหนังสือที่ทรงคุณค่ามากและหายากมากที่สุดเล่มหนึ่ง สิมอีสาน เนื้อหาบางส่วนเท่าที่ผู้จัดทำค้นหาได้ ผู้จัดทำกำลังรวบรวมผลงานของอาจารย์วิโรฒ ศรีสุโร เพื่อเอามาจัดทำคลิปวิดีโอ รอติดตามชมนะครับ ขอบคุณมากครับ